สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ ตกอีกแล้ว นี่ สองตัว ว้า ตัวผู้ครับนี่ มีเขาใหญ่ๆ ตัวแม่บ่มีเขา
พร้อมรุกพร้อมรับต้องขยับใจ พร้อมลุกพร้อมไล่มึงต้องมีใจ พร้อมชนพร้อมทนแล้วก็คน
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้พวกผมก็สิมาหาของป่าอีหยังสักอย่างหนึ่งครับผม เป็นแมลงจำชนิดหนึ่งครับผม ที่มันสิมีหงอน เอิ้นว่าแมลงกอก แมลงคราม ฟ้าครามสดใส ไม่ใช่ครามแบบพี่ตูนครับผม อันนี้ครามแบบพี่เคิร์นครับ เคิร์นบอดี้สแลมครับผม ว่าจั่งใดทิศ เบิ่งลักหนาแล้ว ก็ต้องไปส่องเบิ่งครับ บ่เป็นหยัง ถุง เป็นตามีบ่ โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอบังมันแล้วบัดนี้ หลายคนสงสัยว่าครับว่าแมงกอกแมงคามเอาไปเฮ็ดหยังกินได้ครับผม ถ้าสำหรับในการเฮ็ดเมนูอาหารนี่ก็สิเอาไปตำแจ่ว หรือว่าเอาไปทอดไปคั่ว คล้ายๆกับพวกไอ้จิ้งหรีด แมงแคง พวกตัวด้วงตัวอิหยังที่เป็นอาหารแบบกินเล่นนะครับ ของนักกับแกล้มทั้งหลายสิ ก็เป็นได้ครับผม หรือว่าถ้าเป็นในวัยเด็กน้อยก็เอาไปชนกันครับผม เฮาก็สิจัดการมันครับ เบิ่งก่อนว่ามันมีบ่ ผมว่าสิยากอยู่เด้ อันนี้ต้น ส่วนมากมันมักสิอยู่นำต้นสำสะครับผม ภาษาไทยเอิ้นหยังต้นสำสะ ไม่ขึ้น เขาเอิ้นหยังต้นสำสะ ต้นสำสะ คือกันแหละเนาะ ต้นสำสะ ไม้สำสะเป็นไม้เนื้อ น่าจะแข็งนะ แต่เพิ่นเห็นไอ้คล้ายๆกับไม้จามจุรี ข้างในเป็นแกนนี่ขายได้ราคาแพงกันนะครับ แกนสีแดงคนจีนมักเอาไปเฮ็ดไอ้เป็นแกะสลักงานประติมากรรม พวกที่เป็นพระ เป็นเจ้าแม่กวนอิม เป็นหมอคง เป็นหยังสิ คนจีนสิมักรับซื้อในราคาแพงครับ เป็นไม้จามจุรีครับ ทรงคล้ายๆกับจามจุรี แต่ว่าอันมันเป็นสำสะ ช้ำชะ บ่ค่อยมีแก่นหรอกครับโอ้ เสียมีอยู่บ่ สิมี นี่เป็นหน้าไผ่บุครับ เพิ่นมาว่าให้ดอกติเฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยัง คุณครับบักม่วงป่าเดี๋ยวเกิดยามใดพุ่นล่ะ ผมได้ยินข่าวว่าอยู่นี่มีบักม่วงป่าอยู่ มันออกยามใดจังว่ากัน ฮะ นั่นเด้นั่นเด้ เห็นตัวหนึงแล้วครับผม มันบินบ่ครับผม ไม่ขึ้นเอ้ย เอ้ยนี่นี่
ตกแล้วนะ
เฮ้ยนี่ นี่เรียบร้อย ตัวอีกแล้ว นี่ สองตัว ว้าหมานบ่หมาน สองตัวก็โอเคอยู่ แมงคามครับผมบางคนก็เอิ้น แมงกอกบ้านผมเอิ้นแมงกอกไปคามไม่ขึ้น เห็นแล้วครับนี่ไง นี่ไง มันกำลังสะเบิดระหึ่มกันอยู่
อุ้ยเขาโคตรยาว
นี่เฮียเอาเลยเฮีย ต่อยสิครับ เฮียไม่เอาไม้ต่อยครับ
ลงมาตัวนึงอยู่ทั้งข้าง เฮียไม่เฮีย อยู่ทั้งข้าง
เอาเฮียจับไว้เฮีย เฮีย เฮีย เฮียจับกล้องให้ผมเฮีย แค่นี้สบายมากเฮีย มาเลยอีหนูโอ้ยลูกพ่อ
โอ้ยไปแล้วนู่น
ไหน
นู่นนู่นนู่น มันบินไปไกลมาก นู่นครับนู่นบินไปนู่นแล้ว
โอ้ตัวนี้งาม ตัวผู้ครับนี่มันมีเขายังไง ตัวแม่มันมีเขา เพราะว่า ตัวแม่ มันเจ้าสู่ครับตัวแม่มีแต่เหล้าครับผมเฮ้ยมีแต่เหล้าอุ๊ย ห้าบ่
ล่องสั้นอีก
เอา กูน่ะ ยุ่งเธอคุณครับผมเซียน ว่าทางยุค
สั้นสั้น
สั้นนั่งไหน
ด้วยเศร้า
มา
เอาเศร้าต่อย
นั่นจะสูงครับต่ำๆเด็กน้อยมาเอาไปแล้ว พอเป็นหยัง ได้คือเก่า บ่ถึงบ่ <laughs> อ๋อเด้ พูดครับเรื่องเธอคือ โมแมนอีกแล้ว มันนี่ทิศไอเฮ็ดซุเบิ้ง ไปเป็นไอตากล้อง ไม่พลาด เอ้ยมันแม่นตินี่วิเศษ
โมเมน
แม่นตัวบ่
ให้สั้น
อ๋อถ้ามันตกมันดำ
มันกำลังสิบินละ
เออได้ตัวหนึ่ง
นี่
โอ้ไปไหนแล้วนะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
มันห้ามบินเด้อห้ามบินเด้อ
มีอีกบ่ ฟังไหน
นี่ลองมาต่อยหมองนี่
มันต้องเห็นตัวมันก่อนเนาะ
หวาดเลย เดี๋ยวมันก็เฮีย
มันดำก็เรามันต้องเห็นตัว มันดำดีกันนะ มัน เดี๋ยวเราไปเอาต้นไม้ตัวเนาะ
เบิ้ง รอบ
เอาเรามันก็ดีก่อน มีปะ มีปะครับเสี้ยนหาเบิ่งไหน พี่ไม่สาวพวกผม
ไปเบิ้งต้นนั่น
ยาวปะครับนี่ เปลี่ยนหม่องแล้ววันนี้พี่น้อง เบิดแล้วว่าสั่น
เอามานะ
เอาไปน้ำบ่อ๋อ ขาไปเลยครับ เอาไม่สาวอะไรเลยสูงพด นี่ต้นนั้นพอดีเลยน้อยๆ เขาแถวนี้ก็เกี่ยวไปแน่แล้วครับผม เหลืออยู่ อันนี้เป็นเขาใหญ่บ่ มาทันได้เกี่ยว ส่วนมากแถวนี้ก็นิยมหว่านกันเนาะถ้าสมัยตะกี้นี่ดำเอาด้วยครับ เป็นหน้าดำไอ้สมุนีหว่านกันหมดแล้วเพราะว่า มันสิไปได้เสียเวลาหาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนำเนาะ วิธีก็เปลี่ยนไป วิธีคนก็เปลี่ยนไปครับผม แต่จิตใจคนยังเหมือนเดิมครับ ดีเหมือนเดิม มีไหมครับเฮีย ผมก็ว่างั้นแหละ อันนี้เขาใหญ่ด้วยนี่ ต้นใหญ่ยังไง มันใหญ่ก็เลยเอิ้นเขาใหญ่วะฮึ ปลาเฮา บ่คือหรอกต้นนี้มันหน่อยโหดมักเยี่ยมต้นใหญ่ๆ หุ่นเริ่มต้นแบบนั้น
นู่นต้นนู่น
ไหน
มี3-4 ต้น
ย่างลงไปหุ่นบ่ ถือไปน้ำบ่ ถือไว้บ่
บ่ไหว นะ
ไปเอา เดินทางกันต่อไป นำทางเลย
มันกำลังสิ
บินไปใส่ฮัดบินอ่ะ
มันกำลังสิออก
อ๋อ ทำนี้พอดีแล้วเนาะ ได้หลายแล้ว อาจจะเอาไปแล้วอาจจะไม่ได้เฮ็ดเมนูสู่เบิงนะครับเพราะว่า ผมก็เฮ็ดบ่เป็นปานใดเมนูพวกนี้แต่ว่าผมเฮ็ดเป็นแต่ทอดกับคั่ว แล้วปกติ ถ้าแม่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอาจสิมักตำ เอาไปปิ้งปิ้งแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำพริกเป็นแจ่วนะครับผม ตามสูตรเพิ่นแล้ว ว่าของแบบนี้มัน ทำมันได้หน่อยก็ไปเฮ็ดเป็นแจ่วเนาะมันจึงได้กินโดนถ้าหาได้หลายเพิ่นอาจสิเอาไปคั่วใส่ ไปคั่วเอาไปทอดแล้วก็รสดีห้อย แซ่บครับผม เอาให้นักสะดำสุรานี่ว้าว สุดยอดปานหยัง กับแกบสั่นเลิศเลยครับ บ่ต่างจากพวกตั๊กแตนพวกจิ้งหรีด พวกกีปมกีช้อน ไม่เขายังเขากั้มบ่นี่ หรือเขาแห้งหรือเขาตาย
บ่ฮู้ เขาใหญ่
เขาเพิ่นคืองามเลยครับ นี่ พอเราอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือเป็นเงียบๆให้ล่ะ คำขี้มึงดูมันตายแล้วบ่
นี่ตกแล้ว
นิ่งไหว ฮะ พอแล้วบ่ ปอกปอกซ้ำนี่ก็ได้แล้วนะ ฟุกป่ะวะ
หาย
ฟุกแน่ๆ ฟุกเห็น
เฮีย กันไหมกันไหม
โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟเมื่อกี้เข้าไปในดวงตาถ้าผมเดาไม่ผิด น่าจะเป็นต้นเปลือยนะครับผมแม่ แสงสีแสบตาซะเหลือเกิน เฮ้ย อะไรร่วงครับ อ้าว ไอ้เบิ่งลักหนะเราคือสิบ่มีดอก มันบ่เห็นฮอตตัวไหมเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่อยู่เนี่ย
เฮ้ย มันมาจากไสวะ เป็นไปได้ยังไง
นี่
คือสิตกกระตกสิเลยเนาะเอ้ย มันแอบซ่อนแอบซ่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ยังดำๆไม่ทันนะ ยังดำๆไม่ทันนะครับผม มันอย่างพวกนี้ไม่ขึ้นไอ้ดำๆเป็นคู่กันไหมไอ้มาแน่ใจ
ฟาดเลย
ไม่ขึ้นอันถือนี่ไหมเนี่ย
แป๊บนึง
นี่ได้อยู่เด้ มา หาเบิ้งเด้ออ่ะคือว่าแมนแท้ๆล่ะนี่ เอ้ยแมนแท้เลยเห็นดากมันแล้ว โย่วันนี้คือเด็กวัด แกงวัดโนไม่ต้องตะโกนพันไม้ วันทูนี่เอาดิ เอาดินี่ โอ้โอ้โอ้นั่นไงมันโอ้ โอ้แม่สาวน้อย นายเห็นหรือเปล่า ใช่มันลงตรงนี้แหละ ผมว่าผมเห็นตรงนี้นะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนครับ โอ้ มันหลบเสื่องครับมันหลบเสื่อง
โอ้เจ็บ
มันหลบเสื่องอยู่นี่ ไม่รอดครับ จะไปไหนรอดครับถ้าไม่ไปเยี่ยมดาง นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของ คนไอเอ้านั่นไง นายล่วงลงมาหาเราเองทำไมนะ อันนี้ ไม่เคยอันนี้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้ป่ะ
ไม่เขา
อ๋อตัวผู้มีตัวผู้สังเกตสีมีขาวครับผม มันก็ชอบลวงเนาะ อ๋อ อ๋อ นี่ก็เป็นวิถีอีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนอีสานครับผมก็คือมาหาของ พวกมาลงมาแรงเอ็น อันนี้เอาไปเฮ็ดเป็นอาหารได้ครับผม เป็นการเป็นอยู่กินแบบ เรียบง่ายครับผม ก็บ่แม่นถือว่าเป็นอาหารหลักปานใดครับผมเป็นอาหารที่แบบปีหนึ่งมีเทื่อนึงจังซี่ครับ เพื่อที่จะเอาไป กินเป็นแบบ <coughs> ของป่าของหยังสิเนาะ คล้ายๆกับพวกผัก อีหยังที่มันอยู่ในป่าผักวงผักบานผักกระเจียว ที่มันเกิดขึ้นปีละเทื่อสิครับเพิ่นก็ให้ความสนใจแน่แต่เพิ่นก็บ่ได้กิน ประจำนะครับ บ่ได้กินเป็นซุมื้อดอก ว่ามันก็หายากนำ แล้วก็ถือว่าล้ำลึกถึงวิถีสมัยเด็กน้อยครับผม ตอนน้อยๆก็มาเอา มาหาของพวกนี้แหละครับผม คือถึงตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยตัวซ้ำกันกับหลาน ก็มาหาแบบนี้นะครับ แต่ว่าบ่ได้หังสมัยตะกี้บ่ได้ หาเป็นจริงเป็นจังบ่ได้หาเอาไปเล่นนะครับ เอาไปเล่นกัดกันเอาไปเล่นส้นกันหรือว่าก็เอาไป ติดไว้น้ำโต น้ำเสื้อผ้าคล้ายๆว่าเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่ง คิดว่ามันเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งสมัยเด็กน้อยครับผม ตอนน้อยๆคิดแค่นั้นแล้วบ่ฮู้ว่าเด็กน้อยสมัยนี้เขาคิดกันแบบไหนแล้วเขาอาจสิหาเอาไป เป็น เก็บ item หรือเปล่าก็บ่ฮู้ <laughs> เป็นการเก็บ item ป่ะครับ เด็กน้อยซุมื้อนี้ นี่เก็บเอาไปกินดีจริงจังเลยบ่
เก็บเอาไปขายกัน
บ่
<laughs>
เพิ่นซื้อกันจังใดนี่
อ๋อ
ตัวละบาทได้บ่
บ่ได้ โตละ5โตละ10
ปะโท แม่นอีหลีนี่ นะนะนะ <laughs> อาชีพใหม่บัดนี้ คันเฮาเก็บเอาไปเลี้ยงได้คือสิดีเนาะ
ตอนนั้นมาเอากับแมวเต็มด่าง
บ่
ออกเบิด
เป็นหยังคือออกมันกัดน่ะ
ไม่ค่อยมันเลย
อ๋อ ตุ่มกุ้ง วันนี้เฮาสิไปนัดไสต่อไปนี้เฮา เดี๋ยวเฮาไปหาอีก แนวหนึ่งบ่ ทุกที่ก็สิเป็นคือกันเบิดครับผมสิ เป็น เกษตรผสมผสานนั้น มี สระน้ำมีต้นกล้วยมีเตาเผาถ่าน แล้วก็มีเถียงนา มีต้นไม้ บักม่วงแน่ บักข้อแน่ แล้วก็พวกข่าขิงตะไคร้พวกนี้ก็ปลูกไว้น้ำหน้าไว้แต่เฮ็ดกินเวลาหนาลงนาครับผมทุกๆหม่องก็สิ เป็นประมาณนี้นะครับผมที่ หลาย What is this มันคืออะไรครับ
บักสมหม้อ
ใช่ผสมหม้อ อ๋อนี่ อ๋อผสมหม้อค่าข้อพี่ไอผสมฝ่ายค่าข้อพี่นั่ง นี่ครับผสมหม้อ แต่หน่อยมันเคยกินอยู่มีรสชาติ เฟือนขม
กินแล้วไปกินน้ำ
สม กินแล้ว เวลากินแล้ววันนี้มันสิ เฟือนลิ้น ขมขมลิ้นแล้วเวลาไปกินน้ำมันสิเฮ็ดให้น้ำมีรสชาติหวานครับผม ผลไม้ บ่เอิ้นว่าเขาเอิ้นผลไม้ป่าหรือว่าอีหยัง เขา นิยามมันว่าผลไม้หรือเปล่าครับผม แต่มันชื่อว่าบักสมหม้อพี่น้องสังเกตเบิ่ง มันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็ต้นมันครับ ที่จริงมันใหญ่ได้กว่านี้ได้นี่ต้นอันนี้ใหญ่ใหญ่ครับ เพราะว่าแต่กี้ผมเคยเห็นอยู่ แต่กี้เวลาผมย่างมาโรงเรียนสิเก็บกินอยู่เลยครับผมเก็บกินหน่วยสองหน่วยก็ดึกถิ่มขม มันต้นใหญ่ได้กว่านี้ครับผมใหญ่แบบโอ้โห สองคนโอบก็มีครับ แค่นี้คือยังถือว่าหน่อยอยู่
ต้นอยู่ข้างหน้าเฮา
เนาะ ไม่ไผ่ อันนี้ต้นบักกะบกครับ มักบกแหละ คล้ายๆกับ มะม่วงหิมพานต์นะครับ
เดี๋ยว
เอาไปคั่ว ไปใช้ต่อ
มักบก
อ๋อไปเก็บบักบก เอาวันนี้เข้าไปหา แม่ครามของเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิไปอีกจักหม่องหนึงครับผมเผื่อมัน ยังพอหมานอยู่ครับ เสร็จแล้วก็จังสิไปเฮ็ด งานวัดต่อครับผม ไปทางใดครับเซียน อ๋อหน้าไม่ซ้ำนี่
แม่น เรา เดินทางได้
เอาเซียนถือ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เก็บบักบก ไม่ข้ามเบิดแล้วบ่มีหม่องหาแล้ว ข้าม
ไม่กล้าเสร็จแล้วต่อไปด้วยไปเก็บบักบก มันสืบเนื่องกันจังไดฮะ สืบเนื่องกันตรงที่ว่ามันขวดได้กันเนาะ
ไม่
อันนั้นก็ขวดนี่ก็ขวด
จอดจอดจอด
นี่บอก อ๋อเห็นต้นไม้แล้ว โอ้โอ้นั่นไงมันโอ้แม่สาวน้อยฉันเห็นนายแล้ว อยู่ไหนครับเซียน ไปเลย เป็นผักกระแยงวะนี่บ่แม่น <laughs> เห็นผักกระแยงวะได้ครับ มากินมันหอม ผมถือคักเอ้ยผักกระแยงกับผักโหระพา ปาดสาอโนดาต พี่น้อง คุณน่ะ โอ้ยมันอยู่ในนี่เองผมตามหามันมานานแล้ว สาอโนดาตของผม มอมซืนอยู่ไส มีลูกปลานะครับ สาบัวโป่งครับ งามแท้ มีแต่ปลาหลายเนาะ
มีป่ะ ตอนนั้น
นี่ อยู่ข้างหน้านั่นก็เป็น เกษตรวิถีพ่อเพียงกันครับผมแต่ว่า มื้อนี้อาจจะบ่ได้มาถ่ายเบิ่งแล้วสักมื้อนึงสิ ได้มาถ่ายแล้วก็มาสัมภาษณ์ตรงนี้ ของ คนในหมู่บ้านครับผม เราจะไปถ่ายให้ดู ตอนนี้ ผมมาหาบักกะบกอะครับ
บ่แห้ง
มันต้องให้งัวกินก่อน แล้วให้งัวคายออกมา <laughs> ตามสเต็ป ปกติก็สิเป็นหมากจั่งซี้แหละครับ ถ้ามันบ่ทันได้แห้งบ่ทันได้เปื่อย ทีนี้งัวก็สิไปกินหมากอันนี้แหละเขียวๆ กินเสร็จแล้วมันก็สิคายในมันออกมา เฮาสิเอาในมันนั่นแหละมาผ่าอีกครั้งหนึ่ง เฮาให้คิดซะว่ามันเป็นคล้ายๆกับอารมณ์แบบกาแฟขี้มดนะครับผม แต่อันนี้เป็นบักบกขี้งัวครับผม ฟีลได้ครับ รสชาติได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง คือยังไงครับเซียน
บ่มี
มันบ่แม่นผลไม้ที่มีรสหวานรสแซ่บเด้อครับ มันเป็นผลไม้ที่บ่ได้กินหมากมันครับผม กินเม็ดของมันข้างในครับผม
เป็นรสมันๆ อยู่บ้านเฮามี
ถ้าเป็นเมืองนอกก็สิตระกูลเดียวกันกับโกโก้ อัลมอนด์ ไปจั่งซั้นแล้วเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่ามักบก <laughs> อิหยังครับ
นี่
อ๋อ นี่ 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 ข้างในเป็นจั่งซี้ นี่ เทียบชั้นกับอัลมอนด์เลยนะครับ นี่ อัลมอนด์กับอัลมอนด์เถาะ เจออันมักบกนี่ก็สิใส่ให้กันละ งัวมาสิมากินตรงนี้เนาะ
งัวเราเลี้ยงงัว
ครับผมก็สิมาเอาบักบกเสร็จแล้วก็สิปิดคลิปแค่เพียงแค่นี้แหละครับ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็เฮ็ดภารกิจของเฮาที่ไปหาแมงคามของเฮาสำเร็จแล้วครับผม นี่ <laughs> แต่ตอนนี้ก็สิเตรียมปิดคลิปครับ ก็ขอลาทุกคนไปแค่เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม